และเพื่อความจุยซี่ก็เติมน้ำลงไปนิดนึง หลังจากนั้นเปิดแก๊สแรงได้เลยครับ เพื่อให้รสชาติของกะเพรามันเข้าเนื้อ เช่นเคยปิดท้ายด้วยกะเพรา เรียบร้อยครับ กะเพรา หมูกรอบ